สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ๋า <coughs> วันนี้พิกุลสิพาย่างเด้อค่ะ ย่างออกกำลังกายตอนเช้าค่ะพี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้เหลืองเด้อค่ะ เหลืองแล้วก็สิหล่น เพราะมันเข้าหน้าหนาวแล้วไง เห็นไหม หล่นเต็มพี่น้อง ใบไม้ร่วง <coughs> พาย่างออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ วันละนิดวันละหน่อยเนาะพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้ป่าไม้ อากาศฟินแลนด์ก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ มื้อนี้บวก 5 องศาค่ะพี่น้อง ก็สิย่างออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพของตัวเองจ้า เด้อ มาเบิ่งป่าฟินแลนด์ บ่คือบ้านเฮาเด้ อันนี้ต้นคริสต์มาสนะคะ นี่เห็นบ่ ค่ะพี่น้อง ถนนที่เราจะเดินออกกำลังกาย เป็นจั่งซี้แล้วค่ะ เป็นถนนสำหรับคนออกกำลังกายย่างค่ะพี่น้อง ข้างทางก็เป็นป่าไม้ค่ะพี่น้อง ตายายก็เดินออกกำลังกายกันเหมือนกัน ถนนก็สิแฉะจักหน่อยค่ะพี่น้อง เพราะฝนตก เบิ่งถนนย่าง ถนนคนย่างค่ะ สามารถย่างได้ทุกมื้อละค่ะ คันมีกำลังย่าง พิกุลก็จะย่างมื้อละนิดมื้อละหน่อยค่ะพี่น้อง ข้างทางป่าไม้ ต้นคริสต์มาสนี่ค่ะ ต้นสูงก็มี ต้นต่ำก็มี อีกหน่อยก็จะเป็นคริสต์มาส เขาก็สิตัดต้นนี้แหละพี่น้อง นี่ ต้นคริสต์มาสเอาไปประดับแต่งในบ้านพี่น้อง ประดับแต่งในบ้าน นี่ต้นคริสต์มาสนี่ค่ะพี่น้อง ต้นคริสต์มาส คนย่างออกกำลังกายกันนะคะพี่น้อง พิกุลก็จะแยกไปทางขวามือ ไปขวามือค่ะพี่น้อง จะเดินไปทางขวามือ ก็จะออกไปทางโน้น ถนนอีก อันนี้เห็นไหม ต้นคริสต์มาสนี่เขาจะไม่ค่อย ใบบ่หล่นค่ะพี่น้อง ใบจะบ่ร่วง ต้นคริสต์มาสมันทนทานค่ะ ใบจะไม่ค่อยร่วง ข้างทาง ฟินแลนด์ป่าไม้เยอะค่ะพี่น้อง ป่าไม้เยอะ นี่เขาก็จะตัด ถ้าต้นมันใหญ่ มันใหญ่หลายกำหนดที่เขาสิตัดพี่น้อง เขาก็สิตัดค่ะพี่น้องนี่ เขาก็จะตัดเอาไปทำฟืนเข้าซาวน่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ฟืนอยู่ฟินแลนด์ขายแพงเลยค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้เขาจะเอาไปตัดเป็นท่อนๆ เป็นฟืนพี่น้อง เอาไปเข้าซาวน่าเด้อค่ะพี่น้องนี่ เขาตัด เขาก็จะขายเป็นถุงก็มี เป็นรถก็มี ถุงหนึ่งก็หลายยูโรอยู่นะ คนไหนมีป่าไม้เยอะๆ รวยเลยที่ฟินแลนด์น่ะ นี่ค่ะ ได้ยินเสียงเครื่องบิน เพราะว่าเครื่องบินมันอยู่ใกล้บ้านพิกุลจ้ะ เครื่องบินขึ้น เครื่องบินลง ก็ได้ยินหมดพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืน ถนนก็ยังแฉะอยู่ อากาศก็บวก 5 องศาแหละ แต่เราก็จะใส่ถุงมือเอา ใส่หมวกใส่ถุงมือเอาค่ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ค่ะ ใส่หมวกใส่ถุงมือ ออกกำลังกายวันละนิด ชีวิตแจ่มใส มาย่างนำกันเด้อพี่น้อง มาเดินออกกำลังกายนำกันนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านคน หมู่บ้านจัดสรร นี่ นี่คลองน้ำ อันนี้เป็นคลองน้ำน้อยๆ ค่ะพี่น้อง คลองน้ำเล็กๆ เนี่ย พี่กุลสิใส่ถุงมือก่อนเด้อค่ะ พี่กุลเย็นมือค่ะพี่น้อง จะใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ถุงมือแป๊บนึงเด้อค่ะ เย็นค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าเย็น ขอใส่ถุงมือก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เย็นค่ะ เอ๊ะ ใส่ถุงมือกันเด้อค่ะ เย็นค่ะ เย็น เย็น ใส่ถุงมือ หนาวพี่น้อง ต่อค่ะ ต่อค่ะ ต่อ ต่อ หนาว หนาว ต่อค่ะ ต่อ ต่อ เย็นค่ะ เย็น เย็น พี่กุลก็จะไปขวาค่ะ ทางโค้งไปบ้านพี่กุลค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยว นี่ก็มาออกกำลังกายกันค่ะพี่น้อง ก็จะเดิน ทางเดินออกกำลังกายมันหลายค่ะพี่น้อง เยอะ ค่ะ ย่างต่อ ย่างต่อค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นโรงเรียนของเด็กน้อยเด้อค่ะพี่น้อง โรงเรียนเด็กน้อยอนุบาลค่ะ เวลาพ่อแม่เขาไปเฮ็ดงาน เขาก็จะเอาเด็กน้อยมาฝากยามมื้อเช้าค่ะ ยามเลิกงานแล้วเขาก็จะมารับลูกเขาค่ะพี่น้อง อยู่ฟินแลนด์มันสิดีเด้อ เขาจะให้ความสะดวกสบายสำหรับเด็กน้อยค่ะพี่น้อง ทางย่างค่ะพี่น้อง อากาศดีค่ะพี่น้อง อากาศปลอดโปร่งดี ก็สิย่างไปเรื่อยๆ นะคะนะ ไปเรื่อยๆ ค่ะ แต่ย่างออกกำลังกายกัน
Se on kahtena syksynä putkinut ihan, ihan hirveästi. Nyt oli yksi nukki ja yksi
ย่างต่อค่ะ ย่างต่อ ตอนนี้พี่กุลก็ย่างโค้งมาแถวบ้านพี่กุลแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ แถวบ้านพี่กุลสิมีจะเป็นอยู่กันแบบคอนโดเลยค่ะพี่น้อง วิธีการอยู่ของคนฟินแลนด์นะคะ เขาจะอยู่กันแบบคอนโดค่ะพี่น้อง สิบ่ค่อยอยู่บ้านเป็นหลังค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาขี้เกียจกวาดหิมะ เวลาหิมะลงเขาสิคร้านกวาด เพราะว่าเขาสิให้ทาง kaupunki ทางเมือง ทางหลวงเขากวาด เขาเกรดออกให้นะคะพี่น้อง เขาสิบ่ค่อยซื้อบ้านเป็นหลังอยู่ เขาสิอยู่แต่คอนโด เพราะอยู่ในเมืองเขาสิคร้านกวาดหิมะค่ะพี่น้อง จะอยู่กันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพี่น้อง อยู่กันแบบคล้ายคอนโดค่ะพี่น้อง นี่ก็จะใกล้จะถึงบ้านพิกุลแล้ว พิกุลก็จะออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยจั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง เช้าๆ ตื่นมาเราก็มาออกกำลังกาย โอ้ อันนี้ของผู้ใดน้อ เขาจะอยู่กันแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยจะถึงบ้านพิกุลแล้วนะคะ แล้วพิกุลก็สิขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าของฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง คลิปนี้พิกุลก็สิขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ออกกำลังกายจั่งซี้เนาะค่ะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า